หลังจากที่กินผักครับ หลังจากที่กินผักเสร็จแล้ว กินผักอิ่มแล้ว งานต่อมา ก็คือนอนเปล นอนเปลให้พ่อควาย ให้พ่อควายเปลให้ดูงานมัน ดูมัน กินผักอิ่มแล้วกินผักกาดต้ม เนี่ยกินผักกาดต้มอิ่มแล้ว ก็ขึ้นมานอนเนี่ยผักกาด กินผักกาดแล้ว ขึ้นเปลนอนครับ สบายสุดๆบักวอน สวัสดีวันอาทิตย์ พ่อเถอะวะ พ่อเมื่อยแล้ววะ หนุกหนานครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจมากๆเลย เปลตัวนี้ ใครมันซื้อมาให้เออโอ้ยพอแล้ว กินต่อครับกินต่อ <laughs> กินต่อพอแล้วสาธุ